เหรียญ FC นะครับที่แอดได้รีวิวอยู่นี้นะครับตรงหน้า FC เป็นเหรียญรูปไข่นะครับรูปวงรีสวยชัดมากๆนะครับ ซึ่งด้านหน้านั้นประทับรูปองค์เกจินะครับที่ FC รู้จักและคุ้นเคยกันดี และคงไม่ต้องบอกว่าบุรพาจารย์รูปนี้นะครับท่าน มีความเข้มขลังมากขนาดไหนเพราะว่าเป็นที่นิยมมากๆนะครับในทุกรุ่นเหรียญนะครับซึ่งเหรียญที่แอดให้ชมนี้เป็นเหรียญดั้งเดิมนะครับเหรียญแท้ๆซึ่งดูง่ายเห็นเนื้อเหรียญแล้วคงไม่ต้องอธิบายว่าเป็นอย่างไรนะครับเพราะนี่คือเหรียญรุ่นหนึ่งขุขันธ์องค์หลวงปู่สวงนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นหนึ่งขุขันธ์เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่หนาพอสมควรนะด้านหน้าประทับรูปเหมือน องค์หลวงปู่สวงนะครับนั่งเอกเขนกนะครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์หน้าหนุ่มนะครับซึ่งมือขวามือซ้ายของท่านนั้นนะครับถือบุหรี่นะครับถือบุหรี่คล้ายๆท่า สูบบุหรี่นะครับประคองมวนบุหรี่ไว้นะครับ ส่วนมือด้านขวาท่านนั้นวาง นะครับอยู่ ข้างๆขาด้านซ้ายของท่านนะครับแล้วจารึกข้อความหลวงปู่สวงนะฮะมี ลักษณะของเส้นรอบวงรีด้านในนะครับแล้วท่านนั่งอยู่บนอาสนะอาสนะนั้นเป็นหมอนพิงนะครับ และตรงด้านขอบเหรียญนั้นนะครับ ตรงกลางเส้นระหว่างเส้น วงรีด้านในนะครับกับตรงขอบที่เป็นลายกระหนกนั้นมีจุดไข่ปลาโดยรอบนะครับมีลายกระหนกลายไทยอยู่ด้านบน เหรียญนี้ไม่มีตัวเกี่ยวห่วงแล้วนะครับแต่ก็ถือว่ายังเข้มขลังเพราะไม่ใช่คุณสมบัติของเหรียญนะครับแต่คุณสมบัติของเหรียญจริงๆคือความหนานะ องค์ประกอบสำคัญคือความหนาและองค์ประกอบภายในตัวเหรียญนะครับไม่ใช่ตัวเกี่ยวห่วงนะครับเหรียญนี้มีความมันวาวมากเห็นเนื้อทองแดงที่สร้างชัดแท้ๆอย่างชัดเจนนะด้านหลังมีอักขระยันต์เป็นยัน5หรือยันพระเจ้า5พระองค์นะจารึกคำว่ารุ่น1ขุขันนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะรุ่น1ขุขันจังหวัดศรีสะเกษนะครับเดี๋ยว แอดจะบอกว่าเหรียญนี้สร้างเมื่อไหร่นะครับ เหรียญรุ่น1เหรียญนี้นะครับมีทั้งเนื้อทองแดง นะครับแล้วก็เนื้อฝาบาทในช่องของเรานะแต่เหรียญนี้เป็นเหรียญเดิมแท้ๆนะเหรียญเดิมจริงๆนะครับแอดจะบอกว่าเหรียญนี้ สร้างในปี 2536 ทันหลวงปู่นะครับ โดยพระครูวิมลศาสนกิจนะครับหรือท่านอาจารย์ทินแห่งวัดบ้านสมบูรณ์ อำเภอขุขันธ์ศรีสะเกษนะครับหรือบ้านโนนสมบูรณ์นี่แหละนะครับต้องการจะสร้างเพื่อหารายได้ ไปสมทบทุนสร้างอุโบสถนะครับ เหรียญรุ่นนี้มี2พิมพ์คือพิมพ์หน้าแก่และพิมพ์หน้าหนุ่ม พิมพ์หน้าหนุ่มนะครับวงเล็บเขาเรียกว่ารุ่นเอกเขนกพิมพ์นี้คือพิมพ์หน้าหนุ่มนะครับเห็นได้ชัดเจนนะครับ พิมพ์หน้าหนุ่มนะครับ เดี๋ยวจะให้ชม พิมพ์หน้าแก่นะครับพิมพ์หน้าแก่วันหลัง พิมพ์หน้าแก่ส่วนใหญ่ช่องเราจะเป็น เหรียญฝาบาทนะครับแต่ก็เหรียญทองแดงเป็นขนาดเล็กกว่านี้อันนี้ถือว่าเป็น แอดจะเรียกว่าเป็นเหรียญขนาดใหญ่นะเหรียญขนาดใหญ่นะครับ รวมทั้งหมดสร้างในขณะนั้นสร้างเพียง 10,000 เหรียญเท่านั้นนะครับและ1เหรียญเหรียญนี้ก็เป็น1ใน 10,000 เหรียญนะครับ พระครูวิมลศาสนกิจอาจารย์ทินวัดบ้านสมบูรณ์ขุขันธ์ศรีสะเกษขอจัดสร้าง เพื่อหารายได้สมทบทุนสร้างโบสถ์วัดบ้านสมบูรณ์นะครับ จำนวนสร้าง 2 ครั้ง สร้างทั้งหมด 10,000 เหรียญนะครับ พิมพ์ของเหรียญพิมพ์หน้าแก่สร้างในครั้งแรกนะครับ 5,000 เหรียญนะฮะพิมพ์หน้าหนุ่มสร้างครั้งที่ 2 5,000 เหรียญเช่นเดียวกันนะครับ จึงรวมกันเป็น 10,000 เหรียญเหรียญนี้คือพิมพ์หน้าหนุ่มเอกเขนกนะฮะที่ สร้าง 5,000 เหรียญ1ใน 5,000 เหรียญนะครับ หลวงปู่สวงได้เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกให้ที่เถียงนานะครับที่เถียงนานะครับท่านหลวงปู่นะครับและเหรียญนี้เป็นเหรียญที่หลวงปู่ปลุกเสกเองนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่หลวงปู่ปลุกเสกเองนะครับ หลวงปู่ปลุกเสกให้ที่เถียงนาบ้านลุนนะครับและกระท่อมบ้าน จะกะในอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับในอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ได้ฟังประวัติแล้วนี่นะครับ แอดว่า FC ก็คงจะประทับใจและก็คงไม่ต้องอธิบายว่า เข้มขลังและแท้ชัดขนาดไหนเหรียญนี้แอดบอกตรงเลยนะครับว่า ยังไม่เปิดให้เช่าบูชาแต่อย่างใดเพราะเป็นเหรียญแท้ๆที่เป็นตัวอย่างของเหรียญในช่องนะครับ และส่วนใหญ่นะครับการที่เห็นทองแดงชัดอย่างนี้นะครับค่อนข้างจะยากพอสมควร ค่อนข้างจะยากพอสมควรนะครับในการที่จะเห็นทองแดงได้ชัดเจนมากขนาดนี้ เดี๋ยวจะรีวิวเหรียญที่มีคุณค่ามีประโยชน์นะครับอย่างนี้ให้กับ FC ฟังเรื่อยๆนะครับ ได้รับชมเรื่อยๆถ้าท่านใดสนใจเช่าบูชาเหรียญ ไม่ว่ารุ่นใดรายการใดก็ติดต่อที่เบอร์แอด 0847909452 สนใจซื้อสินค้านะครับ ใต้แท็กใต้ผลิตภัณฑ์ใต้แท็กใต้ไลฟ์นะครับมีแท็กสินค้าแท็กผลิตภัณฑ์ของช่องเรานะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีขอให้ FC โชคดีด้วยบารมีองค์หลวงปู่สวงใบที่เคียงหลวงปู่สวงนะครับติดตาม ข่าวสารที่เป็นประโยชน์เรื่องราวดีๆสารคดีดีๆจากช่องรวมทั้ง การแนะนำพระเครื่องครับการเช่าบูชาพระเครื่องทุกรายการนะครับขอบคุณครับ